เช้านี้ก็ เตรียมหลุมสำหรับต้นไทรใบสัก ของน้องฟองเขาให้มา อันนี้ก็เตรียม โพลิเมอร์ สำหรับ รองก้นหลุม เตรียมปุ๋ยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวพอดีมีของเก่าเหลืออยู่ ก็เลยเอามาผสมเปลือกไข่ซะหน่อย เพิ่มแคลเซียม แล้วก็ดินมา ผสมกับ ปุ๋ยนะครับ ดินที่เราจะใช้ปลูกนะครับ คลุกเคล้าให้เท่ากันแล้วเดี๋ยวก็ รอโพลิเมอร์ขยายตัว เดี๋ยวพอโพลิเมอร์ขยายตัวก็โพลิเมอร์ลงก้นหลุมนะครับ ส่วนดินปลูกเราก็จะผสมปุ๋ยไปด้วยในตัวเลย พอโพลิเมอร์ขยายตัวได้ที่เราก็ใส่ก้นหลุมไปก่อนนะครับเก็บความชุ่มชื้น เพราะว่าของเรานี่สัปดาห์หนึ่งมาครั้งหนึ่งไม่ได้มารดน้ำ ไม่ได้เซตระบบน้ำด้วยก็เลยใช้โพลิเมอร์เก็บความชื้นไว้ให้ต้นไม้ เรียบร้อย4ต้น สวยงาม ต้องขอบใจน้องฟองด้วยเจ้าของต้นไม้